จังหวัดลำพูนนะคะ ก็ได้มีการกองอำนวยการความมั่นคงภายในจังหวัดลำพูนค่ะ มาร่วมกับกองทัพภาคที่ 3 เปิดปฏิบัติการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็กป่ารอยต่อ 4 จังหวัดในพื้นที่ตำบลก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ ที่โรงเรียนบ้านก้อทุ่งหมู่ 1 ตำบลก้อ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนปฏิบัติการและเปิดปฏิบัติการร่วมป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก ป่ารอยต่อ 4 จังหวัด พื้นที่ตำบลก้อโดยมีพันเอกมงคล ปาคำมา รองผู้อำนวยการกองอำนวยการความมั่นคงภายในจังหวัดลำพูน ผู้แทนกองทัพภาคที่ 3 ผู้แทนตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน เจ้าหน้าที่เขตอุทยานแห่งชาติแม่ปิง หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคีเครือข่ายและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม
โดยในแต่ละปีจังหวัดลำพูนนะครับได้พบการเพิ่มขึ้นของฝุ่นละอองขนาดเล็กโดยเฉพาะอำเภอลี้ที่มีสภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม ล้อมรอบไปด้วยเขาทำให้เมื่อเกิดไฟป่าหรือว่าหมอกควันจากประเทศเพื่อนบ้านฝุ่นควันไม่สามารถแพร่กระจายไปแหล่งอื่นได้นะครับส่งผลกระทบต่อสุขภาพชีวิตทรัพย์สินความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนจังหวัดลำพูนเองได้มีการตั้งศูนย์ประสานงานป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองกอรมนจังหวัดลำพูนที่โรงเรียนบ้านก้อทุ่งห่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 4 มกราคมถึง 31 พฤษภาคมนี้เพื่อประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยมุ่งเป้าไปที่พื้นที่วิกฤตก็ได้แก่ตำบลก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนเป็นการเร่งด่วนด้วยนะครับ
ค่ะ